สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องวิถีบ้านเรานะคะ วันนี้ป๊อกก็จะพาท่านผู้ชมไปจับเขียดกันนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการจับเขียดด้วยกันค่ะ
มาจับเขียดกันนะคะ
ไปหานั่งอยู่ดีๆเลย ได้ไหมล่ะ บอกไอ้บอยบอไม่ได้ เอาลงมาเลย
เออได้มา
นี่นะคะ เขียด ตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปต่อ
ตะคุบเขียดก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่นะคะ โอ้ยโดดหนีโดดนี่ไปนี้แล้วคุณ จับเลยนะนน
ไม่ได้ ไม่ทัน
ได้ไหม นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไม่ทันละ เอ๊ะ นี่ไอ้ที่ใส่มีไหนนี่
นี่
เนี่ย
นี่ตัวใหญ่เลยนะคะ
เนี่ยพี่มาเลยมาเลย
เฮ้ยถ้าตัวใหญ่เองจับเลย
เนี่ยผมจับแล้วเนี่ย
เออจับเลย
มีในมือตัวหนึ่งแล้วเนี่ย
จับอีกตัวนี้
เอาคุณเอาคุณมันไปแล้วเอามันไปแล้วน่ะ
จับ จับสองตัวไม่ได้ดิ
จับเลย
ที่ไหนนะ
ไหนวะ
ตะคุบเลย
นั่นมันอยู่ตรงนั้น
เห็นแล้ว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 อ้าวปล่อยปล่อย
ปล่อย
ปล่อยพี่เอง
ปล่อย
เห็นแล้ว
ถ่ายคลิปเลย
สบายไอ้เหี้ย
อยู่นู่นอยู่นู่น
เอาลงมาแม่เลย
ได้ไหมคะเนี่ยได้ไหมคะโอ้ไหนโชว์หน่อยได้ตัวใหญ่ไหมคะ
โอ้ยแม่งเอ้ย
โอ้กว่าจะได้
หัวหลุดแล้วมั้ง ได้แล้ว
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
เมื่อกี้มันออกได้ไงวะ ฮะ โอ้เหนื่อยเลยเว้ย ได้แล้วตัว โอ้โห ไหนวะ เดี๋ยวไอ้เปาอยู่เฉย
นี่นี่ค่ะนี่
นี่
ตรงนี้เนี่ย
นี่
เนี่ยพี่
นี่นี่นี่
อ๋อตัวนี้นะ
จับเลยไม่เป็นไรจับเลยจับได้เลย
เฮ้ยมัน
เขียดเขียดเขียด
อ๋ออยู่เฉยมันจะกระโดดมันจะกระโดดแล้ว มันต้องดูต้องดูต้องดูทักษะทักษะขจัดด้วย ปั๊บ
เรียบร้อย
ดูทักษะด้วย
เงือกร้อยเงือกร้อย
ฮะ ดูทักษะด้วยไป
เงือกร้อย โอ้โห
ไปไปไป
พอ
โถเรื่องเล็กน้อย
ฮะ
พี่ช่วยเหลือได้พี่ก็ช่วยเหลือเข้าไป
ไปต่อไปต่อ
เดี๋ยวรถแม่ไปส่ง
นะ
เดี๋ยวรถแม่ไปส่ง
ไม่ต้องส่งเดินมาเดินตามมาเนี่ย
ย้ายรถแม่
ฮะ
นั่นแหละ
ไหนได้เนี่ย
ทุก
ได้เปล่า
นี่ได้ไหมคะ
ฮะ
เนี่ยเท่ากัน
โอ้ได้สองตัวนี่
เนี่ย
อ่า
เอาได้เหรอ
ได้อีกสองตัวแล้ว
เอาได้ไหนพี่เกียร์ไหม อุ้ยเหี้ยเอ้ย ตายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรทิ่มขา
เดี๋ยว อะไร ไม่เลย
เห็นไหม
เฮ้ย
ไป คุณไปพี่รออยู่นั่นนะ เนี่ยพี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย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  พี่เดินมา เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
โอเค
โอเค
มันเข้าสมองพี่แล้ว รอแป๊บนึง
นี่
อ่
รอแป๊บนึง
เรียบร้อย
า
เอาแล้วสมองจูนแล้ว
โอ้ โอ้
ไงไวไหม
ไวไว
เอาแล้ว
โอ้โห
ให้ตายเร็วเนี่ย มัน
โอ้โห
พี่ทำบาปแล้วเนี่ย ไอ้คนไปไหนไอ้ น้ำเปล่า
อยู่บนคะนาค่ะ
เนี่ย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 
เขียดเหรอคะ
อะไร
เอ้ยเจ็ด
จริงเปล่า
อ่า
เดี๋ยวชี้ไว้ชี้ไว้
เนี่ย
ไหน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 
เนี่ยค่ะนี่
ไหนเดี๋ยวไหน
เนี่ยเห็นตาป่ะแดงๆอ่ะ
ดูเฉยดูเฉย
เออเห็นป่ะ
เอาเดี๋ยวเขาไปล้อมฝั่งนู้น
เออ
อ่ะ
ดูเฉยชี้ไว้
เนี่ยตาแดงๆกันเนี่ย
ไหนวะ
น่ะเอาบ่ต้อง อ่า
นี่ตรงนี้ค่ะนี่มาคุบเลยค่ะนี่
ฮะ
นี่ค่ะ
อ๋อเห็นแล้ว
เนี่ยนี่นะ
ไหน
พอสองพอสอง
อ๋อเนี่ยนะ
เออ
ต่อไป
เอา
โอ้โหเหี้ยเดินเซเว้ย ปุ๊บปั๊บเลย
เออ
อ้าวเฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว แม่งเอ้ย ฉายนี่ฉายนี่เลย ไม่ได้แล้วไปแล้วไปข้างหน้าเนี่ย เอาเถอะไปเถอะไปแล้ว
มาที่ผมจับเลยนะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มาดูดิบอกพี่
นี่มาเลย
ได้ปะล่ะ
เนี่ยมันไม่ไปไหน
ได้จับเลย
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ไหนวะ
เนี่ยเดินมา เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ย
อ๋อเห็นแล้ว
เนี่ย
ไม่ใช่
เฮ้ยเรียบร้อย
เมื่อกี้โทษทีพลาดไปนิดเดียว
โอเค
ได้นะ
ได้ได้ได้
เฮ้ยตาไวตาคมเว้ย ไปพี่วัน โอ้โหได้ไม่เท่าไหร่เท่าไหร่เหรอ
หัวยัง
ไป
เราจะเข้าแค่5 ตัวเอง
พันกว่าตัวแล้ว
จริงๆนี่
อยู่ไหนวะ
นี่ค่ะ ได้อีกแล้ว
อย่าหลอกนะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าหลอกนะเว้ย
เรียบร้อย
ฮะ ฮะ แล้วตาคงกิ๊ดใช่ไหม เดินหน้าเท่าหลังของเก้าได้ปลาบานเลย เอาไป ไป
ต้องเอาแมวมาด้วย
ฮะ
ต้องเอาแมว
แมวเอามาทำไม
เพราะตอนคืนตาม ดี
ไปให้พี่ก่อน ไหนวะ เดี๋ยวถ่ายนี่ก่อนมายาลาบมีเปล่า
นี่ล้อมไป
เอาแล้วล้อมเราล้อมหมดแล้ว
ไว้หมดแล้ว
เออ
เอาเลยพี่เราล้อมไว้หมดแล้ว
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วนี่เห็นแล้ว
นี่พี่
รอแป๊บนึงโอ้เหี้ยตายแล้วเซปั๊บเลย
นี่
ไป
มีกันเซก่อนอ่ะ
เออ หมดเลยกู คืนนี้กางเกงไหนนอนที่บ้านน่ะ หมดกางเกงเปิดหมด เอามา
อันนี้ทางนี้
โอ้ นี่จับคนเดียวเลยเนี่ย
โอ้
ฮะ เองอะ
ผมเลย
เออเองอะไป
เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย
ได้ป่ะ
ได้ดิเอ๊ะไม่ได้ยังไง
เฮ้ยมันควายเฉยๆ ให้มันโดนยาป่ะ
ได้ปะจ๊ะ
ได้ดิ เนี่ยเอา เนี่ย ใหญ่เลยอ่ะ
ตัวใหญ่นะคะนี่ ตัวใหญ่เลย นี่เจอเรื่อยๆเลยนะคะ ได้แล้ว นี่ นี่จับมือเปล่านะคะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลย นี่ตัวใหญ่นะคะ
อุ้ย
หลังจากที่เริ่มจับได้เยอะแล้วนะคะ ปอก็ต้องไปเปลี่ยนถุงมาใหม่นะคะ เพราะว่าถุงนี้จะแน่นหนากว่าค่ะ ถุงแรกเนี่ยมันจะมีช่องอะค่ะ เขียดก็จะมุดออกได้ อันนี้ยังแน่นหนากว่าค่ะ ได้เยอะอยู่นะคะ น่าจะสักประมาณครึ่งโลน่าจะได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ยังไงปอก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ